ปลาน่าจะเป็นนิลใหญ่หรืออะไรไม่รู้ โอ้โห เอาแล้ว
แนวหากินทินสไนเปอร์วันนี้มานั่งตกชิงหลิวกันครับ ชิวๆนะครับผม นี่นะครับหมาย ซึ่งตอนนี้น้ำได้ลงไปเยอะแล้วครับตอนแรกที่ผมยืนอยู่นี่ น้ำขึ้นมายันตรงนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้น้ำลงไปนู่นแล้วครับลงไปเยอะแล้ว ซึ่งเราก็จะดักกุ้งฝอยนะครับ เป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็มารับชมกันว่าวันนี้จะได้งัดปลาใหญ่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ปลาใหญ่ได้ปลารุ่น 3-4 นิ้วหรือ 2 นิ้วไปแล่หลังทอดกรอบก็ยังดี ไปรับชมกันครับจะได้หรือเปล่า มาลงไม้แรกเลยครับดูซิจะกินหรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถอนครับ เห็นไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย จมไปเลย ไปครับอย่างนี้เราต้องวิทย์สิครับ มันปลามันลากไปแล้ว ลองวิทย์ดูนะครับจะอยู่หรือเปล่า นี่ สายทอดครับทอดกรอบ ไปกันต่อเลยดูซิวันนี้เราจะได้วิทย์ตัวใหญ่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ตัวใหญ่ก็ไม่เป็นไร แต่ปลาเล็กไปแล่ทอดกรอบสุดยอดนะครับปลานิลนะครับ ผ่าหลังแล้วก็ทอด แต่ต้องตากแดดเดียวนะครับกินได้ทั้งกระดูก เอาอีกแล้วครับ อุ้ยทอนครับทอนไม่ธรรมดาทอนวิ่ง เอาแล้วครับ สิ่งที่รอคอยมาแล้ว ผมกดคันนี้ครับโอ้โหเอาแล้ว เอ็นลองวีดวีดวีดเลยไปแล้ว สิ่งที่ผมรอคอย โดนจนได้ นั่งรอมาตั้งนาน อุ้ย อุ้ย ปลาน่าจะเป็นนิลใหญ่หรืออะไรไม่รู้ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วไงโอ้ย ไม่มี เซฟด้วย โอ้ย สิ่งที่ผมรอคอย อุ้ย จะเอาขึ้นยังไงเนี่ยที่ตักก็ไม่ได้เอามา โอ้ย โอ้ย เป็นโอ้ย เรียบร้อยครับ ผมว่าแล้ว โอ้ย โลขึ้นแน่ครับตัวนี้ โอ้ยมือไม้สั่นเลย เฮ้ย ไปธุระมาแป๊บเดียว ทิ้งเบ็ดไว้เบ็ดล่นน้ำไปเลย มีตัวหรือเปล่าไม่รู้มาดู โอ้ ผมโดนแล้วครับน่าจะตัวดีตัวนี้ สู้เบ็ดพอได้ โอ้ใหญ่พอดู มาแล้วครับมาแล้วครับตัวนี้ พอมีไซส์ครับ พอมีไซส์ นี่ เยี่ยม เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ถอดแล้ว เรามารอวิทย์กันดีกว่า โอ้โห สายทอดอีกแล้ว นี่ครับผมผลงาน ครึ่งวัน ได้ตัวใหญ่ตวง ปลาเล็กๆอีกเพียบ ขาดไปตวงตัวใหญ่ แล้วก็หลุดไปตัวน่าจะกินมินเลยไม่ได้โชว์เลยได้แต่คลิปเยอะแต่ไม่ได้ปลา นี่ เราได้ปลาแล้วใช่ไหมครับนี่ทีเด็ด ที่เราดักกุ้งไว้เป็นลูกเหยื่อ ที่ได้กี่ปลาน้อย โอ้โห ไหนครับ อันนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะเราเอาไปทำลูกเหยื่อแล้ว ดูอันนี้ดีกว่า โอ้โห ดูเสียงดิ้นดิครับ นี่ ได้ทั้งปลากระดีแล้วก็กุ้ง เยี่ยม วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ กำลังเที่ยงร้อนไม่ไหว นี่นะครับไม้โอ้โหสวยงาม